สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การคุยกันวันนี้นะคะ เนื้อหาน่าสนใจมากค่ะ พูดถึงเส้นทางการฝึกฝนตัวเองของภิกษุในพระธรรมวินัย ที่แบบมีลำดับขั้นตอนชัดเจนเลย
ใช่ครับ
มีเปรียบเทียบด้วยนะคะว่าเหมือนฝึกม้าเลยต้องค่อยๆไปจากง่ายไปยาก
อือฮึเป็นภาพเปรียบเทียบที่ดีมากครับ
วันนี้เราก็เลยอยากจะมาทำความเข้าใจกันค่ะว่า ขั้นตอนหลักการสำคัญสำคัญที่พระพุทธองค์ท่านวางไว้เนี่ย มันเป็นยังไงกันแน่
ครับ เรื่องลำดับขั้นนี่เป็นหัวใจสำคัญเลยนะครับ มันแสดงให้เห็นเลยว่าการพัฒนาตัวเองเนี่ยมันต้องเป็นระบบ มีขั้นมีตอน ไม่ใช่ทำสเปะสปะ
น่าสนใจค่ะ งั้นเราเริ่มกันเลยที่ขั้นแรกสุดเลยไหมคะ พระพุทธองค์ท่านเน้นเรื่องศีลก่อนเลย
ใช่ครับ ศีลนี่มาก่อนเลย
ให้สำรวมในปาติโมกข์มีมารยาทงามแล้วก็เห็นภัยแม้ในโทษเล็กๆ น้อยๆ ทำไมต้องเริ่มตรงนี้คะ
คืออย่างนี้ครับศีลเนี่ยมันเหมือนการสร้างพื้นที่ที่ปลอดภัย หรือว่าสร้างฐานที่มั่นคงก่อนนะครับ ลองนึกภาพว่าถ้าภายนอกเรายังแบบวุ่นวายจัดการไม่ได้ การจะไปจัดการเรื่องภายในเรื่องจิตใจมันก็ยาก
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนเตรียมพื้นที่ก่อน
ใช่ครับ พอมีศีลมันก็เกิดความเรียบร้อยเป็นระเบียบภายนอกก่อน แล้วค่อยก้าวไปฝึกจิตฝึกสมาธิ ซึ่งมันละเอียดกว่า
พอฐานเรื่องศีลนั่นแล้ว ขั้นต่อไปก็คือการสำรวมอินทรีย์
ทั้ง 6
ครับผม ตาหูจมูกลิ้นกายใจ
อันนี้คือไม่ใช่ว่าห้ามเห็นห้ามได้ยินนะครับ แต่ว่าพอรับรู้แล้วเนี่ยไม่ให้ไปยึดติด แบบว่าไม่ให้รวบถือหรือแยกถือ คือไม่ติดทั้งในแง่ดีแง่ร้าย
ถูกต้องครับ คือเห็นก็สักแต่ว่าเห็น ได้ยินก็สักแต่ว่าได้ยิน ไม่ปล่อยให้มันปรุงแต่งไปเป็นความชอบ ความชัง ความโลภ ความโกรธ
เหมือนเป็นการ์ดด่านแรกเลยนะครับ
ใช่ครับ เหมือนติดฟิลเตอร์ไว้ที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจเรานี่แหละครับ ป้องกันไม่ให้กิเลสมันทะลักเข้ามาง่าย ๆ อือหือ พอเราเริ่มคุมการรับรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจได้บ้างแล้ว ก็มีหลักปฏิบัติอื่น ๆ ตามมาอย่างเรื่องการกิน โภชนะ
ครับ เรื่องการบริโภค
ให้รู้จักประมาณ คือฉันเพื่ออยู่ ไม่ใช่เพื่อสนุก เพื่ออร่อยหรือเพื่อความโก้เก๋
อือฮึ
เป้าหมายคือให้ระงับเวทนาเก่าคือความหิว แล้วก็ไม่สร้างเวทนาใหม่คือความอึดอัดจากการกินมากไป
อันนี้เป็นการฝึกให้รู้เท่าทันความต้องการพื้นฐานเลยนะครับ ให้เห็นว่าจริง ๆ ร่างกายต้องการแค่นี้เอง ไม่ใช่ตามใจอยากไปเรื่อย
แล้วก็มีที่เข้มข้นขึ้นไปอีกคือ ชาคริยานุโยคการประกอบความเพียร
ครับ ความตื่นตัวไม่หลับไหล
คือไม่ให้ง่วงเหงาหาวนอน ต้องตื่นอยู่เสมอชำระจิตด้วยการเดินจงกรมนั่งสมาธิทั้งกลางวันกลางคืน
แม้กระทั่งตอนนอนก็ยังมีแบบแผนนะครับ ให้นอนอย่างมีสติ คือนอนท่าราชสีห์ตะแคงขวาแล้วก็มีสติพร้อมจะลุกขึ้นเสมอ
โหละเอียดมากเลยค่ะ
ครับ แล้วก็อีกอันที่ต้องทำคู่กันไปตลอดเลยก็คือ สติสัมปชัญญะ
ความรู้ตัวทั่วพร้อม
ใช่ครับ จะเดิน จะยืน จะนั่ง จะนอน กิน ดื่ม พูด หรือแม้แต่ตอนเข้าห้องน้ำถ่ายหนักถ่ายเบา ก็คือให้รู้ตัวอยู่ตลอดเวลา
เหมือนฝึกสติแบบต่อเนื่องไม่ให้เผลอเลย
ประมาณนั้นเลยครับ มันคือการสร้างฐานภายในให้แข็งแรงขึ้นเรื่อย
เหมือนค่อยๆก่ออิฐทีละก้อน สร้างฐานราก เสาคานไปเรื่อยๆ
ๆ ใช่ครับ แต่ละขั้นมันต่อเนื่องส่งเสริมกันเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับขั้นต่อไปที่สูงขึ้น
ซึ่งขั้นที่สูงขึ้นก็คือการไปหาที่สงัดที่เรียกว่าเสนาสนะอันสงัด
ครับ ป่า โคนไม้ ภูเขา ถ้ำที่เงียบๆหน่อย
พอกายพร้อมจิตเริ่มมีกำลังแล้ว ก็ไปหาที่สงบสงบ นั่งขัดสมาธิตั้งกายตรงดำรงสติมั่นคง
เพื่ออะไรครับ
เพื่อชำระจิตจากนิวรณ์ห้า
ตัวขัดขวางสำคัญเลย
ใช่ค่ะ พวกกิเลสหยาบๆที่มารบกวนสมาธิ มีอะไรบ้างนะคะ
ก็มีกามฉันทะ ความพอใจในกาม พยาบาท ความคิดร้าย ถีนมิทธะ ความหดหู่ซึ่งซึม อุทธัจจกุกกุจจะ ความฟุ้งซ่านรำคาญใจ แล้วก็วิจิกิจฉา ความลังเลสงสัย
พอชำระนิวรณ์พวกนี้ได้ จิตก็จะสงบ แล้วก็เข้าสู่สภาวะที่เรียกว่าฌานได้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ฌานก็มีหลายระดับขั้น ก็เป็นสภาวะจิตที่ตั้งมั่น สงบ มีกำลังมากขึ้นเรื่อยๆ เป็นฐานสำคัญของการเจริญปัญญาต่อไป เพื่อเห็นความจริง
ซึ่งคำสอนทั้งหมดนี้ พระพุทธองค์ท่านบอกว่า เป็นสำหรับเสขะ คือผู้ที่ยังต้องฝึกฝน
ใช่ครับ ส่วนพระอรหันต์หรืออเสขะ ผู้ที่สิ้นกิเลสแล้ว ธรรมเหล่านี้ก็เป็นไปเพื่อความสุขในปัจจุบัน และก็เพื่อดำรงสติสัมปชัญญะไว้
เข้าใจเลยค่ะ แล้วก็มีอีกประเด็นเรื่อง สมณะที่แท้
ครับ อันนี้น่าสนใจมาก
ว่าไม่ใช่แค่การเรียกชื่อ หรือแค่ครองผ้าเหลือง แต่ต้องปฏิบัติจริง มีคุณธรรม เช่น หิริโอตัปปะ
ใช่ครับ คือความละอายบาป เกรงกลัวต่อบาป แล้วที่สำคัญคือต้องละทิ้งความเป็นคนในวรรณะเดิม ชาติกำเนิดเดิมได้จริง
เหมือนแม่น้ำที่ไหลลงทะเล ก็กลายเป็นทะเลไม่เหลือชื่อเดิมแล้ว
ๆ ใช่ครับ การปฏิบัติตามลำดับขั้นนี่แหละครับ ที่จะทำให้ความเป็นสมณะมันสมบูรณ์เป็นจริงขึ้นมาได้
สรุปแล้วเส้นทางการฝึกฝนนี้เป็นระบบมากๆเลยนะคะ เริ่มจากพื้นฐานมากๆ คือศีล แล้วก็ค่อยๆ ขัดเกลาตัวเองผ่านการสำรวมอินทรีย์ รู้จักประมาณเรื่องอาหาร การมีความเพียร มีสติรู้ตัวตลอดจนพร้อมไปฝึกสมาธิในที่สงัด เพื่อให้จิตสงบเกิดปัญญา
ครับ ต้องใช้ความตั้งใจ ความเพียร แล้วก็ทำอย่างต่อเนื่องจริง ๆ
มีคำสอนไหนที่อยากจะฝากไว้เป็นพิเศษไหมคะ จากเนื้อหาตอนนี้
โอ้โห มีคำที่ทรงพลังมากครับ เป็นเหมือนบทสรุปและคำกระตุ้นเตือนจากพระโอษฐ์โดยตรงเลย พระองค์ตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย นั่นโคนไม้ทั้งหลาย นั่นเรือนว่างทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอทั้งหลาย จงเพียรเผากิเลสอย่าได้ประมาท พวกเธอทั้งหลาย อย่าได้เป็นผู้ที่ต้องร้อนใจในภายหลังเลย นี้แหละเป็นวาจาเครื่องพร่ำสอนพวกเธอทั้งหลายของเรา
โอ้ชัดเจนมากเลยค่ะ คือชี้ไปที่โอกาสที่สงัด แล้วก็บอกให้รีบทำอย่าประมาท
ใช่ครับ เป็นคำที่ตรงไปตรงมาแล้วก็กระตุ้นให้เราเห็นความสำคัญของการปฏิบัติภาวนามากๆครับ